อะไรเฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับมาพบกับพวกเราในช่อง FARI Channel นะครับไม่ใช่พวกเราดิผมกลับมาพบกับผมในช่อง FARI Channel นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมฟี่นะครับแล้วนะครับวันนี้คือ ผมก็ไม่ได้มีแมวมาดูครับตั้ง วันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็คือแบบว่าตอนนี้เงินเหลือครับเพื่อนๆเงินเหลือก็เลยอยากจะใช้เงินนะครับก็คือผมได้คิดว่าผมจะซื้อของอะไรให้น้องชายดีเซอร์ไพรส์เพราะว่าได้เพิ่งผ่านวันเกิดมาเองนะวันที่21 มกราคมก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเอง สิ่งของที่ผมจะซื้อเซอร์ไพรส์น้องชายผมก็คือมันอยากได้โทรศัพท์ใหม่พอดีเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรา ดูว่ารุ่นนี้จะเป็นอะไรก็นี่นะครับเพื่อนๆนี่เพิ่งซื้อใหม่เลยเพิ่งซีนอยู่ รุ่นอะไรวะ Oppo Inno N2 ครับเพื่อนอันนี้ก็เป็น Oppo รุ่น Reno 2 นะครับเพื่อนๆก็คือ ซึ่งน้องชายผมอยากได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วผมก็ได้เงินเหลือครับก็เลยซื้อมาให้เพื่อจะเซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าคอนเซ็ปต์เราอะก็คือ แกล้งนะครับเพื่อนๆก็คือเราได้เนี่ยเหมือนปะเนียนปะ เนี่ยซีนมาเนี่ยโคตรเนียนเลยก็คือข้างในอะผมได้ใส่ยำๆช่างน้อย ใส่เข้าไปนะครับเพิ่งแบบว่าจะหลอกมันว่าไอ้นี่แล้วก็ใส่หินไปนิดนึงให้มันหนักๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับน้องชายผมก็ได้กลับบ้านนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาต้องกลับมาเย็นนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาเซอร์ไพรส์กันซึ่ง ที่ผมไม่กลับบ้านนะเพราะว่าผมจะเตรียมแผนนี้นะครับเพื่อนๆ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามันจะดีใจแค่ไหนและก่อนอื่นเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเรานะครับและขอไลค์ประมาณสัก30 ไลค์พอเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนกันเลยดีกว่าก่อนอื่นไปตั้งกล้องก่อนนะครับไป เฮ้ยลี่ ช่องเราไม่มีคลิปลงเลยว่ะถ่ายคลิปอะไรลงดีวะ
มึงก็คิดดิมึงว่าคลิปอะไรดีอะ
คลิปแกล้งคนว่าคนก็เบื่อแล้วนะ หรือว่าจะเอาคลิปอะไรดี กล่องสุ่มก็หาซื้อยากมาก
เอาอะไรอ่ะแล้วแต่มึง ร้อนๆมาร้อน
คิดไม่ออกว่ะ ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงตั้งกล้องจะถ่ายอะไรอ่ะ
กูไม่กูจะกดเลยปะล่ะกดเลยปะ
เอาเหี้ยมึงตั้งกล้องแล้วมึงคิดไม่ว่าจะถ่ายอะไรมึงไม่คิดอีกนะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็กำลังคิดอยู่ก็ถามมึงอยู่ปรึกษามึงอยู่เนี่ย กูอยากรู้ว่ามึงอยากได้อะไรเป็นพิเศษป่ะ อยากได้อะไรไหมที่มึงแบบว่าเขาแบบว่าอยากจะได้
มึงหากูไม่ได้หรอก มึงซื้อกูไม่ได้หรอก กูขอมาใบขอโทรศัพท์ไง
อะไรอ่ะ มึงอยากได้อะไรอ่ะ
ก็ oppo อะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่ต้องเป็นตัวท็อปก็ได้
เออ เผื่อกูแบบว่ามีเงินแล้วกูเดี๋ยวกูซื้อให้ เพราะช่วงนี้กูรวย อยากได้นะ
โทรศัพท์ไง ตัว oppo อยากได้ oppo เออ
โอ้โห
กูไปดูวันนั้นกูไปห้างมาแล้วกูไปเดินดู โคตรสวย เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวไหนวะ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
โคตรสวยอ่ะ
แล้วใช้ตัวนี้ปะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใช้ตัวนี้ปะ
ของใครอ่ะ
เออของใครวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ดูดิ ของใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูซื้อมาไม่รู้จะให้ใครดี มึงเอาปะล่ะมึงเอาก็เอาไปดิ ให้ไงให้กูซื้อให้เออให้ซื้อให้มันเกิด อยากซื้อให้ตังค์กูเหลือ
มาซื้อ ให้กูปะเนี่ยแล้วมึงเอามาให้กู
มึงถามมาเดี๋ยวกูซื้อให้
จริงจังปะเนี่ย
เออ
แม่มึงโกหกกู
มึงไม่เอา
เอาดิมึงให้กูจริงปะล่ะ
กูให้มึงจริงมึงจะไม่เอาใช่ไหมเออไม่เอาดีเดี๋ยวกูไปให้
เอ้ยเอามานี่เอามึงให้กูจริงใช่ปะ
เออ ซื้อเลยดิมึงซื้อเลยดิจะร้องเลยดิ กูเงินเหลือครับไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องดีใจเงินกูเหลือ นี่เลยเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปเลย อะไรเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปไกลเลยไปไกลเลยควาย
น่ารักที่สุดเลย
เนี่ยนี่คนลุก เนี่ยมันก็ถ่ายคลิปเลยว่ามันก็ถ่ายคลิปเลยว่ากูซื้อให้
จะผิด
มึงก็ถ่ายคลิปเลยว่ากูซื้อให้
เออคอนเทนต์มาดีเลย
ถ่ายเลยไอ้เหี้ย คิดได้ละเดี๋ยวกูขี่มา
เอาเลยปะ
เอาเลยก็ได้
จัดโต๊ะก่อนจัดโต๊ะดีๆก่อน
เดี๋ยวกูจัดมุมกล้องให้
เอาเก้าอี้มาด้วยเอาเก้าอี้มานั่ง หน้าผิดปกตินะเนี่ย
ก็กูอยากใจดีไง
เดี๋ยวแกะแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวจัดแสงก่อน
โอ้ยเครื่องโคตรใหญ่
อืม
อย่างนี้มาไม่ต้องซื้อให้กูแล้วนี่ นะโอเคพร้อมยัง ลบป่ะตรงนี้เอาออกป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค มา
เอามาฝั่งนี้ดิ
ไปเลย ตรงนี้เหรอแล้วมึงอ่ะ
เออกูจะเข้าไปทำไมอ่ะ
ฮะ
ให้กูเข้าไปด้วยเหรอ
เราไม่ต้องเข้าก็ได้ไปอยู่คนเดียวก็ได้
เออถ่ายเลยเดี๋ยวกูนั่งรอข้างนอก
เอายัง เอายัง
เออ
เอายังกดอะไรฮะ
กดแล้วเอาเลยเริ่มเลย
5 4 3 2สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนกลับเข้าสู่ช่อง FARI Channel นะครับตอนนี้เมื่อก็เห็นผมยิ้มแย้มเป็นพิเศษใช่ไหมครับคลิปนี้ผมจะ มาแบบว่าโอ้จะร้องไห้ซึ้ง คลิปนี้ผมจะบอกว่า วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมก็ได้ผ่านมาแล้วครับเพื่อนๆ ผ่านมาแล้วก็นานมาแล้วประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วผ่านมา ซึ่งผมก็บ่นกับแม่ว่าผมอยากได้โทรศัพท์ใช่ไหมแล้วแม่ก็บอกว่า ก็รอแบบว่ารอตรุษจีนรอโบนัสก่อนอะไรเงี้ย แต่วันนี้นะครับเพื่อนๆ มันมาอยู่นี่นะครับ เพื่อนสงสัยไหมว่าใครเป็นคนซื้อให้ผม ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันครับว่าพี่ชายเนี่ย โอ้โหน่ารักที่สุดเลย
เฮ้ย
แต่พี่ชายผมเป็นคนซื้อให้นะผมจะนอนกอดทุกคืนเลยครับเพื่อน ผม
เดี๋ยวกูอยากเห็นแล้วว่ามันสวยแค่ไหน
ไปดู ขอบคุณมากจริง
เออไม่ต้องขอบคุณ กูอยากซื้อให้เฉย
โอเค
มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะมันก็ไปแค่เศษตังค์บนหลังตู้เย็น แกะดิไม่ไกลโอ้โห
โอเค
กูอยากเห็นแล้วเนี่ยว่าสวยแค่ไหน
โอ้ย
ลำโพง4ตัว
ดูเป็นไง โคตรสวย ไม่หล่อหรือเปล่า
แกะเลยแกะเลย
ไม่ต้องหล่อ
เห็นกันแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหย ดู เฮ้ย เขามีอะไรมาให้อ่ะ โบชัวด้วยนะ
ไม่เสร็จ
โอ้ไม่เสร็จ
เรื่องซื้อจริงหรือจริง
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริง
เปิดดูเร็วดูโทรศัพท์เร็ว
ๆค่อยไปค่อยไป นี่นะครับที่แกะซิมต้องเก็บเอาไว้เผื่อซิม โอ้ย
เป็นไงชอบไหม ชอบไหม ชอบให้ดูดิโอ้โห สวยขนาดนี้ <laughs> มีกูอุตส่าห์ เฮ้ยมึงโยนโทรศัพท์เลยเหรอ กูอุตส่าห์ตั้งใจซื้อให้มึงเลยนะมึงบอกแล้วมันเป็นแค่เศษตังค์หลังตู้เย็นของกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่อะไรอย่าก้าวร้าวดิ
โหที่กูหลงใจตั้งนานกูไม่น่าเชื่อมึงเลยว่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะฟังขอบคุณมาก
ไอ้ชิว
ไอ้เหี้ย
โกหกกูทำไมอ่ะ
โกหกใครโกหกไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โกหกทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูทืบให้เลย
โกหกทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ควายก็กู
โกหกเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยกูดีใจมาก
เดินมาแล้วไอ้ควายก็กูจะซื้อให้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
กูซื้อให้ปะล่ะสะพายไหมล่ะ เออ ควาย เอาละครับเพื่อนๆเป็นไงกันเอาละครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้
ว่าแล้วมึงถ่ายคลิป
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากเพื่อน
เอะใจแล้วตากระตุกตาขวา
ให้พวกเราด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็แบบ ก็ซึ้งมันก็ซึ้งๆอะไรเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ โอเคครับเดี๋ยว ผมก็จะแต่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเพื่อนรอติดตามได้เลยนะครับแต่วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในช่อง FARI Channel นะครับบ๊ายบาย
เบา
แทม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 
แทมพ่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว